ปุสารสวัสดิวัฒน์เสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมในการบำเพ็ญกุศลพิธีกงเต็กถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 13:30 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์เสด็จแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังส่งร่วมบำเพ็ญกุศลพิธีกงเต็กถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในการนี้พระสงฆ์จีน 41 รูปสวดพระพุทธมนต์อัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาประทับรับการถวายสักการะบูชา โดยมีพระสงฆ์จีนประพรมน้ำพระพุทธมนต์โดยรอบมณฑลพิธี จากนั้นประธานสงฆ์จีนอ่านคำประกาศการพิธีบำเพ็ญกุศลกงเต็กเสร็จแล้วบรรจุคำประกาศลงในเทวทูตม้า เจ้าพนักงานเชิญเทวทูตเข้าถวายส่งอธิษฐานและประทานแก่เจ้าพนักงานนำไปเผา พระสงฆ์จีนสวดพระพุทธมนต์ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระมหาโพธิสัตว์ จากนั้นพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์เสด็จตามพระสงฆ์จีน 21 รูปขึ้นบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระบรมโกศ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูป ในการนี้พระสงฆ์จีนสวดพระพุทธมนต์อัญเชิญดวงพระวิญญาณเสด็จมาสถิตในธงพุ่ม เสร็จแล้วทำพิธีส่งน้ำดวงพระวิญญาณเพื่อให้ดวงพระวิญญาณได้รับน้ำพระพุทธมนต์สิ้นกังวลพระราชหฤทัยในพระราชภารกิจและพระสกนิกรทั้งหมด จากนั้นเป็นพิธีสังวัทยายสุขาวดีวยูหสูตรโดยพระสงฆ์จีน 15 รูปซึ่งเป็นพระสูตรฝ่ายมหายานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ดวงพระวิญญาณ ต่อจากนั้นพระสงฆ์จีน 15 รูปเดินนำไปยังท่าราชวรดิตโดยมีพลโทหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงทำพิธีลอยกระทงปล่อยนกและปล่อยปลา และเจ้าพนักงานเผากระดาษเงินกระดาษทองเป็นการประกอบทานบารมีอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ดวงพระวิญญาณ วงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงร่วมในการบำเพ็ญกุศลพิธีกงเต็กถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 18:19 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังส่งร่วมในการบำเพ็ญกุศลพิธีกงเต็กซึ่งสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูป จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังมณฑลพิธีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและทรงจุดธูปเทียนเซ่นไหว้ดวงพระวิญญาณ เมื่อพระสงฆ์จีนสวดพระทานทารมณีมนต์เจริญอธิษฐานจบทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชามหาโพธิสัตว์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรเครื่องกระดาษ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทบรรพชิตจีนนิกายสวดมาติกาถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อบรรพชิตจีนนิกายสวดมาติกาถวายพระบรมศพจบแล้วทรงทอดผ้าไตร10 ไตร บรรพชิตจีนนิกายสดับประกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทก บรรพชิตจีนนิกายถวายอนุโมทนา พิธีบำเพ็ญกุศลกงเต็กเป็นพิธีกรรมตามคติพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานสงฆ์จีนนิกายในการประกอบปฏิทานกุศลคือการอุทิศบุญกุศลถวายแด่ดวงพระวิญญาณเพื่อเพิ่มพูนทิพยสุขในแดนสุขาวดีพุทธเกษตร